คุณตูนเนี่ยถูกรุมกระหน่ำ เพียงเพราะลุกขึ้นมาทำกิจกรรมต่อเนื่องจากปีที่แล้ว ที่ต้องการจะส่งน้องๆให้ไปให้สุด ในชีวิตการศึกษาของเขาก็ประกาศทำกิจกรรมวิ่งนะก้าวเพื่อน้องหนึ่งร้อยเก้ากิโลเมตรนะจะวิ่งหนึ่งมกราคมหกห้าที่จะถึงนี้แต่ถูกรุมกระหน่ำถูกโจมตีจากแนวร่วมม็อบสามนิ้วสารพัดเลย ล่าสุดมีหลายคนเนี่ยออกมาให้ความเห็น
ใช่ค่ะหนึ่งในนั้นก็คือคุณพลังสารนะคะโชครักค่ะให้ความเห็นเหมือนกันกับโครงการก้าวเพื่อน้องในปีที่สองนี้นะคะโดยเขาก็ได้โพสต์ข้อความนะคะเป็นข้อความที่บอกว่าเราเองจัดงานวิ่ง Virtual Run เนี่ยแล้วนำค่าสมัครค่าของที่จำหน่ายได้นำไปมอบเป็นทุนการศึกษาค่ะให้กับน้องๆที่ขาดแคลนโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆและเราเองไม่ได้ขอรับบริจาคเพราะเรารู้ถึงความลำบากของทุกคนในช่วงเวลานี้เราก็รู้ถึงความลำบากของน้องๆที่กำลังจะจบการศึกษามัธยมที่สามเช่นเดียวกันเราถึงพยายามที่จะคิดต่างๆของต่างๆในงานเพื่อมาแลกกันให้ถูกใจคนซื้อและก็สุขใจคนที่รับมากที่สุด
ครับ
นอกจากนี้ยังบอกถึงตัวเลขน้องๆที่มาหนึ่งร้อยเก้าคนมาจากการที่ให้รายได้จากงานปีที่แล้วนำมาหารกับค่าใช้จ่ายของเด็กคนหนึ่งในการเรียนต่อสามปีทั้งค่าเทอมค่าที่พักค่าเดินทางค่ารักษาพยาบาลแล้วก็ออกมาว่าส่งให้น้องๆได้เพียงหนึ่งร้อยเก้าคนเท่านั้น ซึ่งการประเมินค่าต่างๆพวกนี้ทำโดยผู้เชี่ยวชาญทางการศึกษาที่เก็บรวบรวมข้อมูลมานานปีนี้น้องๆทั้งหนึ่งร้อยเก้าคนนั้นอยากจะเขียนขอบคุณคนที่ช่วยให้โอกาสเขาเมื่อปีที่แล้วเราใช้ชื่อว่าหนึ่งร้อยเก้าคำขอบพระคุณเราทำโครงการนี้ร่วมกันกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาซึ่งก็เป็นหน่วยงานที่มีความรู้ความชำนาญในเรื่องของเด็กที่ขาดแคลนโอกาสต่างๆโดยสามารถเข้าไปตามดูงานได้ที่เว็บไซต์ของเขาด้วย
ครับ นี่ถ้าจำได้นะฮะกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือว่ากสศ ที่เราเนี่ยขีดเส้นใต้เห็นตั้งแต่แรกว่านี่คือการทำงานที่ไม่ใช่ว่าทำสุ่มสี่สุ่มห้านะ
ค่ะ
คือเขาทำและเขาคิด ไม่ใช่ว่าพี่ตูนและคณะเนี่ยออกมาวิ่ง โดยที่ไม่ได้คิดในเชิงโครงสร้าง
ไม่เลย
เขาคิดแล้วเขาร่วมมือกับองค์กรที่ยังอยู่ทำงานต่อด้วย นี่คือการคิดละเอียดของคนทำงานกสศเนี่ยคือกองทุนที่ตั้งขึ้นมาในยุคนี้ แล้วก็ต้องจัดสรรงบประมาณไปให้นะแล้วเขาก็เอาไปจัดหา
แบ่งปันกันไป ค่ะ
ค้นหาเด็กนักเรียน ฐานะยากจนที่สามารถเข้าไปช่วยได้ แล้วช่วยอย่างเป็นระบบ นะฮะนี่คือกลไกการทำงานของภาครัฐ แล้วก็เป็นกองทุนที่เป็นอิสระ นะฮะทีนี้ประชาชนลุกขึ้นมาอยากจะทำกิจกรรมเหล่านี้เขาก็ไปร่วมไปประสานนะใช้ศักยภาพของเขาไปเติมเต็ม
ก็อยากขอขอบคุณแนนแล้วก็พี่ตูน
งดงามมากและนี่คือบรรยากาศเมื่อปีที่แล้วนะฮะ
และสิ่งสำคัญเลยคุณครูที่หาโอกาสมาให้
น้องๆที่ได้รับ โอกาสได้รับดอกผลจากหัวใจของคนที่ไปร่วมในโครงการนี้
อยากขอบคุณคุณครูแนนค่ะที่คอยผลักดันหนู
เห็นไหมฮะแล้วตอนท้ายนี่เขาบอกเลยน่าสนใจมาก
ใช่ค่ะแล้วเขาก็บอกกระบวนการเหมือนกันว่าเขาไม่ได้ทิ้งเปล่าเลยเขาติดต่อไปหาเด็กๆทุกคนเลยบางคนเนี่ยเราไปหาที่บ้านด้วยบางคนเนี่ยคุยออนไลน์กันจนได้แล้วก็เข้าใจว่าตัวน้องๆทุกคนเนี่ยเขามีความลำบากมากแค่ไหนไม่ใช่เรื่องเรียนอย่างเดียวนะแต่คือทุกเรื่องในชีวิตของน้องๆเขาเลยนั่นทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยอยากที่จะส่งต่อโอกาสเหล่านี้แหละให้กับน้องๆคนอื่นๆในปีถัดไปอีกเรารักในสิ่งที่กำลังทำอยู่และก็เห็นคุณค่าของคำว่าโอกาสจริงๆแล้วก็เชิญชวนนะคะมาออกกำลังกายส่งต่อโอกาสทางการศึกษา
ครับ
ไปสู่น้องๆด้วยกันแล้วก็เชิญชวนมาให้มาสมัครวิ่งนะคะอีกคนนึงค่ะคุณโอมบอดี้สแลมก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกระแสตอนนี้เหมือนกันนะคะว่าณขณะนี้สังคมมานั่งถกเถียงกันว่ามันเป็นหน้าที่ของรัฐการบริจาคไม่ได้ช่วยแก้ไขปัญหาอะไรทำไมถึงไม่ออกมาเป็นกระบอกเสียง
ครับ คุณโอมนี่คือใครฮะ
คุณโอมคือหนึ่งในสมาชิกวงบอดี้สแลมค่ะที่อยู่กับคุณตูนค่ะ
โอมเปล่งขำเป็นมือคีย์บอร์ดวงบอดี้สแลมนะฮะ
ค่ะ แล้วก็พูดถึงโครงการนี่แหละค่ะว่าหลายคนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ออกมาบลาบลาบลาโน่นนี่นั่นมีคนกำลังจะตายเพราะขาดเครื่องมือแพทย์ที่ไม่มีเพียงพอมีเด็กมากมายที่อยากเรียนหนังสือต่อแต่ไม่มีทุนทรัพย์การวิ่งที่ผ่านมาก็แก้ไขปัญหาได้หรือไม่ได้เนี่ยไม่รู้แต่มันมีคนรอดตายจากเครื่องมือแพทย์ที่เขาหาให้ได้จริงซึ่งหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นคนใกล้ชิดของคนที่ด่าเขาอยู่ขณะนี้ก็ได้มีคนหายป่วยจากเครื่องมือแพทย์จากมูลนิธิมีเด็กๆได้เรียนหนังสือจนจบม หก อีกร้อยกว่าคนและเท่าที่ผ่านมาเขาก็ออกมาเป็นกระบอกเสียงส่งไปถึงทุกคนแล้วในแบบของเขาเองนี่แหละโดยผ่านการวิ่งของตัวเองไม่งั้นทุกคนจะตระหนักได้หรือว่าการเรี่ยไรบริจาคมันไม่ใช่การแก้ไขปัญหาแบบยั่งยืนที่จะไม่เห็นด้วยหรือไม่ชอบแต่ผมว่านะไม่ใช่ปัญหาเลยถ้าทุกคนตัดสินมันเป็นหลักการและก็เหตุผลและก็ข้อมูลความเป็นจริงที่วินิจฉัยอย่างถี่ถ้วนไม่ใช่การเอาอคติเอาอัตตาเป็นที่ตั้งหรือเพียงเพราะเขาเนี่ยไม่ทำในสิ่งที่หลายๆคนอยากทำปัญหาที่เห็นก็คือปัญหาโครงสร้างเชิงนโยบายที่มันไม่สามารถแก้ได้โดยคนคนเดียวและก็ไม่สามารถแก้ได้ด้วยเวลาวันสองวันนะครับวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะได้ใช้เครื่องมือแพทย์ที่มูลนิธิหามาให้อันเกิดจากเงินที่พวกเราร่วมใจกันบริจาคแล้ววันหนึ่งเราอาจจะได้แพทย์ทนายความมือดีได้ตำรวจจากทุนการศึกษาของมูลนิธิที่มอบให้ก็ได้นะครับนอกจากนี้ก็ได้ไปตอบคอมเมนต์ด้วยนะคะตอบทุกคอมเมนต์คงไม่ไหวครับนานาจิตตังไม่มีผิดไม่มีถูกครับใครไม่อินไม่เห็นด้วยก็ไม่มีปัญหาครับเรารู้แค่ว่าเราทำอะไรอยู่และเจตนาเราเป็นอย่างไรก็พอครับและก้มหน้าก้มตาทำครับนี่ค่ะ
ครับ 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 คือคุณโอมเปล่งขำเนี่ยเป็นมือคีย์บอร์ดวงบอดี้สแลม
ค่ะ
ประโยคสำคัญที่คุณโอมสะท้อนเสียงออกมาคือ ไม่เห็นด้วยหรือไม่ชอบ นะอันนี้มันแล้วแต่นานาจิตตัง คุณโอมบอกว่า ผมว่ามันไม่ใช่ปัญหาเลยจะไม่เห็นด้วยหรือไม่ชอบเนี่ย ถ้า ถ้าทุกคนตัดสินมัน จากหลักการและเหตุผลและข้อมูล ใช้หลักการเหตุผลข้อมูลตัดสิน แล้วจะชอบหรือไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ใช้ความจริงที่วินิจฉัยอย่างถี่ถ้วนแล้ว ไม่ใช่การเอาอคติ และอัตตาเป็นที่ตั้ง หรือเพียงเพราะว่าตูนกับเพื่อนเนี่ย ไม่ทำในสิ่งที่หลายๆคนอยากให้เขาทำทำไมไม่คอนเอาคอเอาวะ ทำไมไม่ชูสามนิ้ววะทำไมไม่ไล่รัฐบาลวะทำไมไม่วิ่งแก้รัฐธรรมนูญวะ คุณจะเอาสิ่งที่คุณต้องการไปยัดใส่เขา มันแฟร์หรือเปล่า นี่ คุณโอมเนี่ยเขียนง่ายๆเรียบๆไม่ต้องพูดถึงอุดมการณ์การเมืองสูงส่งความเป็นจริงที่จับต้องได้
ใช่ค่ะ
มันได้ช่วยชีวิตคนจริงนะอุปกรณ์ทางการแพทย์ ทุนการศึกษามันก็ได้ช่วยทำให้คนไปถึงฝั่งฝันได้จริงๆนะ แล้วคุณจะชอบหรือไม่ชอบไม่เป็นไรคุณมีสิทธิ์แต่ขอให้ใช้ หลักการเหตุผลข้อมูลความเป็นจริง แล้วไม่เอาอคติและอัตตาเป็นตัวตั้งนะ เอาประโยชน์ที่ได้ดูที่คนอื่นเขาได้ประโยชน์เยอะแยะเลย ไม่ได้เอาความต้องการว่า ฉันอยากให้เธอไปวิ่งแก้รัฐธรรมนูญฉันอยากให้เธอไปด่ารัฐบาลไปจี้รัฐบาลออกมาชูสามนิ้วคอเอาด้วยกันต่างหากอันนั้นมันอัตตาของตัวเองหรือเปล่า อันนั้นมันความต้องการของตัวเองหรือเปล่า นะผมว่าคุณโอมบอดี้สแลมเนี่ยเขียนง่ายๆเรียบๆแต่มีพลังมากนะเจ๊จุกคลองสามทีนี้ เจ๊จุกคลองสามเนี่ยมองปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นว่ากลุ่มคนหน้าเดิมๆเลยนะที่พยายามออกมาโจมตีถล่มขัดแข้งขัดขานะเจ๊จุกบอกว่าการวิ่งการกุศลของตูนเพื่อหาเงินช่วยเหลือเด็ก ไม่ใช่การแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างที่แท้จริงการแก้ปัญหาที่ถูกต้องคือต้องออกมาวิ่งไล่ลุงตู่ ใครออกไม่ได้ก็ช่วยกันบริจาคตามบัญชีได้เลยเงินจะถูกใช้โปร่งใสตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนนะนะส่วนนักวิ่งไล่ลุงน่ะเงินขายเสื้อน่ะจะเอามาไล่ลุงน่ะ ก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไรกันบ้าง
ค่ะ
นะคือเจ๊จุกนี่ประชด
อืม
ว่าไอ้พวกที่มาด่าๆอยู่วันนี้ วันก่อนเนี่ยพยายามจัดวิ่งไล่ลุงกันก็หาเงิน แล้วแถมไม่โปร่งใสด้วย
ใช่
แล้วเงินเอาไปทำอะไรก็ไม่ชัดเจน นี่แล้วเจ๊จุกที่แสบซวงนะฮะเจ๊จุกนี่ลงบัญชีห่างว่าวเลยฮะ สรุปท่อน้ำเลี้ยงระดมทุน ที่อ้างว่าเป็นเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยดูสิฮะ
ดูดิ
อันนี้รับบริจาคล้วนๆเลย
ยาวเหยียดเลยค่ะ
บัญชีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเจ๊จุกส่งให้ปปงเรียบร้อยแล้วบ้างป่านนี้นะฮะ นี่ แล้ววันนี้พวกนี้มาบอกว่า ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ไม่ได้แก้ปัญหาเชิงโครงสร้างนะอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ นี่คือสองมาตรฐานและการเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางนะฮะคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมเนี่ยประกาศตัวอีกคนหนึ่ง ผมขอเชียร์พี่ตูนไม่เห็นแปลกอะไรเลยคนที่มีจิตสาธารณะต้องการทำกิจกรรมเพื่อการกุศล แต่มันกลับมีพวกชังชาติมาตำหนิ ด้วยข้อความวาทกรรมเช่นวิ่งเพื่อเด็กยากไร้หน้าที่ใครวิ่งให้ตายก็แก้ปัญหาโครงสร้างของประเทศไม่ได้ คุณหมอวรงค์บอกว่าขอย้ำ การวิ่งของพี่ตูนเป็นเรื่องของการกุศล จิตสาธารณะอย่างน้อยก็เป็นแบบอย่างที่ดีเป็นไอดอลให้คนคิดดีทำดีให้สังคมรู้จักการเอื้ออาทรช่วยเหลือแบ่งปัน โลกนี้ไม่ได้มีแค่พี่ตูนที่ไหนๆเขาก็ทำกัน นะซึ่งเมื่อวานนี้เราให้ดูไปแล้วที่ออสเตรเลีย อ่าแล้วก็ที่อื่นๆที่เขาวิ่งอย่างเงี้ย โดยที่ออสเตรเลียมีปัญหาเชิงโครงสร้างไหมมีคนยากจนยังมีอยู่ไหมก็มี แต่คนมนุษย์ธรรมดาเขาก็ออกมาทำโดยไม่ต้องรอว่าเป็นหน้าที่รัฐอย่างเดียวนะฮะ คุณหมอวรงค์ทิ้งท้ายว่าทำนายได้เลย พวกนี้ไอ้พวกที่มันมาโจมตีเขาอยู่เนี่ย คนพวกนี้มีจิตใจชังชาติไม่สนใจความรับผิดชอบชั่วดีโกงและแบ่งกันไม่เป็นไรเอาเปรียบสังคมที่สำคัญคือชอบหลอกตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย แฮชแท็กหมอวรงค์แฮชแท็กพรรคไทยภักดีนะฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นอีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับคนในแวดวงบันเทิงศิลปินแต่ลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างเพื่อคนอื่นแล้วก็ชวนคนไทยด้วยกันคนธรรมดาคนตัวเล็กตัวน้อยมาร่วมกันทำในสิ่งที่ดีแต่ก็ถูกคนบางกลุ่มเนี่ยพยายามหาเรื่องนะฮะพักกันก่อนครู่เดียว